สวัสดีครับ พบกับช่องของอดัมลองทำดูกันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวขาตั้งกล้องที่เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ จาก Lazada นะครับ ดูว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเห็นในรีวิวคนอื่นๆนี่ มีแต่ เจอของไม่ดีบ้างอะไรบ้าง บางคนก็ได้ของดี ผมก็เลยสั่งกันมาเพื่อจะใช้ เป็นตัวช่วยในการอัดคลิปนะครับ แกะกันไปเลย ตัวอันนี้ผมสั่งเป็นรุ่น นะฮะ แพ็คมาดี ไม่รู้ว่าสภาพข้างในจะเป็นยังไง นี่ครับเป็นรุ่น 3120 ผมเห็นคนอื่นเขารีวิวหรือว่าการใช้งานของ 3110 แล้วเนี่ย มันจะมีความเสียหายในการจัดส่งเยอะ ผมก็เลยลองสั่งรุ่นนี้มา เพราะว่าราคามันก็ไม่แพง และเหมาะสำหรับงาน ใช้กับโทรศัพท์เคลื่อนที่ แกะออกมานะครับ สิ่งแรกที่เห็นก็คือตัวจับโทรศัพท์นะฮะประมาณนี้ มีถุงให้ด้วยนี่ จะประมาณไหน น้ำหนักก็ จะเบาฮะเบากว่า ที่ใช้กับกล้องใหญ่ทั่วไป เพราะนี้เราเน้นถ่ายกับโทรศัพท์มือถือ โอ้สีดำครับสวยงามเลยทีเดียว สภาพโดยรวม โอเคไหม เนี่ยครับ กางได้ ตัวนี้บางคนก็บอกว่าเขาเจอสภาพตรงที่พลาสติกมันแตก ตรงนี้ตัวหมุนแต่รุ่นนี้ยังตัวนี้ยังตัวนี้สภาพใช้งานได้อยู่ ยังล็อกได้อยู่ มีปัญหาโยกกรอนนิดหน่อย แต่ก็คงไม่เท่าไหร่ เพราะเราวางตัวโทรศัพท์ฮะเราไม่ได้วาง โทรศัพท์ตัวใหญ่เราวางเป็น โทรศัพท์มือถือ ตัวนี้ มีเพเยอ นะครับ มีตัวล็อก แป้น ล็อกขา มีระดับน้ำ ลองกางดูสิ มีการโยกนิดหน่อยแต่ว่าคงไม่ใช่ปัญหาอะไร นะครับ ระดับน้ำปรับได้ นี่ที่เป็นปัญหาคือตัวนี้ แน่นไหมลองหมุนเข้าไปดู แน่น ไม่แน่นนะครับ ก็ มันเคลื่อนที่ได้นิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับล็อกแค่ทีเดียว แต่จะยังขยับให้ตัวได้นิดหน่อย ตัวนี้เป็นตัวปรับองศาปรับขาตั้งกล้อง ประมาณนี้ ด้านใต้มีอะไรมีตัวล็อก ตัวหมุนนะครับ ตัวนี้สำหรับใส่ ล็อกกับตัวโทรศัพท์ แล้วก็ล็อกให้แน่นนะฮะ ประมาณนี้ ก็ถือว่า สมราคาครับราคาอยู่ที่80กว่าบาทรวมค่าส่งแล้วก็100กว่าบาท ไม่มีส่วนไหนที่เรียกว่าชำรุดเสียหาย แต่พลาสติกก็คุณภาพ สมราคาครับเป็น ABS มั้ง เป็นแข็งอยู่ ตัวขา มายืดสุดก็ประมาณเมตรหนึ่ง ซึ่งในนี้เขาบอกว่า ยืดสุดได้ในเมตร20 เซน อ๋อไม่ใช่ครับ ต้องยืดข้างบนขึ้นไปด้วยถึงจะได้เมตร20 เซน นะฮะขาตั้ง โอ้แต่ขาตั้งมีอาการ ยกคลอนนะครับ ตั้งกับพื้นได้อยู่ ลองดูนี้สิว่า จะเป็นอย่างไร นี่ฮะ ดึงขึ้นมาแล้วก็ล็อก ใช่ไหมครับ ล็อกตรงนี้ ล็อกแป้น ก็โอเคนะครับสำหรับราคา100กว่าบาท รวมค่าส่ง สำหรับรุ่น Tripod 3120 กล้องสำหรับ ขาตั้งกล้อง สำหรับโทรศัพท์มือถือ อันนี้อีกเป็นตัวช่วยสำหรับการถ่ายคลิป ต่อไปนะครับ แต่ตัวที่ผมใช้งานอยู่ประจำเนี่ยมันจะเป็นกล้อง ที่ใช้กับกล้องตัวใหญ่เวลายกไปไหนมาไหนมันจะหนัก ขามันจะเป็นอลูมิเนียมหนาๆอยู่ แต่นี้มันออกแบบมาสำหรับกล้อง โทรศัพท์มือถือเบาฮะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ โดยรวมแล้วผม ถือว่าผ่านเนี่ยถ้าเทียบกับราคา นะครับเพราะว่ายังไม่มีชิ้นส่วนใดชำรุดเสียหาย ครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ